สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ กับเกม PUBG Mobile ซึ่งวันนี้นะฮะ ก็อย่างที่ผมพูดไปครั้งก่อน จะมาสุ่มไอ้นี่ต่อ คือเหลือวันสุดท้ายแล้วนะฮะ วันนี้วันที่ สิบหก นะ วันที่ผมสุ่มอันนี้นะ หรือเปล่าวะ หรือ สิบเจ็ด เอาเป็นว่าจะหมดเวลาแล้วนั่นแหละ ก็ขาดอีกกี่ชิ้นนะ โห ขาดอีกแปดชิ้น ถ้า สี่พันเจ็ดร้อย เนี่ย มันได้ดีอ่ะ ก็น่าจะสุ่มให้ตันเลยฮะ <sighs> ก็เป้าหมายฮะ ไม่มีอะไรมาก ขอแค่ปืน ปืนกับ material ปืน ปืนดีสุดฮะ แล้ว material ได้ชุดมาก็โอเค แต่ขอ paint เยอะๆ paint นี่เป็นอะไรที่แพงมากเลยนะ แล้วมันขาดด้วยแหละ ก็จะอัพให้สุดนี่คือใช้เยอะมากเลยฮะ ถึงจะแลกแบบทุกครั้งก็เหอะ มันก็ยังไม่พอ มันใช้เยอะเยอะ <sighs> งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาแบบคูณห้าเรื่อยๆเลยเนาะ จะได้เร็วๆ อีรอบแรกรอบแรก ขอหน่อยขอหน่อย ปั๊บปั๊บปั๊บ เปิดตัวสวยๆหน่อยสิ สวยๆหน่อยสิ อี อย่างน้อยก็ได้เพนสามอัน ถือว่าโอเคนะ ไม่แย่ไม่แย่ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค ต่อต่อต่อ อี เฮ้ย ก็ ก็ไม่ ก็ไม่แย่นะ ก็ไม่แย่ ก็ไม่แย่ คือมันแย่ได้กว่านี้อีกเยอะ จริงๆ อืม เอาหน่อย เนี่ย เริ่มแย่แล้วอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าแย่แล้ว แย่ในระดับหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเกิดแย่จริงๆ คือจะไม่มีเพนออกมาสักอันเลย อืม นึกว่าจะได้ของ <sighs> ออกหน่อยเถอะ จริงๆ อี โอ้โห อย่างเงี้ยถือว่าโอเค อันนี้รับได้นะ อย่างเงี้ย ผมว่าผมรับได้นะ ดีกว่าแบบขยะล้วนอ่ะ คือยังโอเคอ่ะ ครั้งก่อนเนี่ยผม skip ไป รู้สึกว่าจะได้ material ออกมาเลยฮะ เดี๋ยวจะลอง skip อีกสักรอบแล้วกัน ถ้ามันออกมาดีก็อาจจะมี skip ไปเรื่อยๆนะ ถ้านะ ถ้านะ อือ โอ้โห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  กลับมาแบบเดิมแหละดีละ เออ เอาหน่อยดี เอาหน่อย ปืน ปืนกระบอกเดียวผมสุ่ม ผมจะสุ่มให้ตันแน่นอนอะ ถ้าได้ปืนกระบอกหนึ่งนะ วันเนี้ย ถ้าได้นะ ผมจะสุ่มให้ตันแน่นอน ถ้าได้ ฮัลโหล เฮ้ย มาทีเร็ว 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 โอเค โอเค ขาดอีกเจ็ด ขาดอีกเจ็ด มีความหวัง มีความหวัง ถ้าได้ปืนอะ จะตันแน่นอน ผมจะทำให้ตันแน่นอน ถ้าได้ปืนนะ ถ้าได้อะนะ คือถ้าได้อะนะ จะได้เปล่าวะ เฮ้ย อืม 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 ดูไม่ค่อยดีเลย มาทีเรียกอีกสักสองชิ้นก็ได้อะ โอ้อันนี้หยาบเลยอย่างเงี้ยหยาบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอาหน่อยเหลือพันเจ็ดแล้ว เกินครึ่งทางเลยนะเนี่ย อือ เอาหน่อย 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 โอ้ย เฮ้ย ขอหน่อยเธอ ขอหน่อยเธอ อยากได้ ฮัลโหล พ่อมึงอะ อันที่สี่แล้วนะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย คือ เขาไอ้มุมเนี่ยมีอยู่สี่อย่าง แล้วทำไมต้องเป็นหมวก ฮัลโหล อันเนี้ย ถ้าได้มาทีเรื่องมาถือว่าโอเคเลย ได้ชุดมาก็ยังดี เพราะผมยังไม่มีชุดสักอันเลยนะ ไอ้หมวกเหี้ยเนี่ย สี่อันแล้ว คือเป็นเหี้ยอะไร โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอาหน่อย เร็ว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  ไม่ ไม่ใช่อย่างงี้ ขออีกสักชิ้นก็ได้ อีกสักชิ้นก็ได้ มาทีเรื่องอีกสักชิ้นก็ได้ ไม่เอาอย่างงี้ดิ เอาหน่อย โอ้โห หยาบ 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 โห หยาบมาก เอาหน่อย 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 อือ อีกสักชิ้นก็ได้ อีกสักชิ้นก็ได้ เฮ้ย เอาหน่อยดิ ไม่ ไม่ใช่อย่างงี้ดิ ไม่ อ่า สุ่มได้กี่รอบวะเนี่ย สุ่มหนึ่งครั้ง เอ๊ะ อ่า น่าจะได้สักสองครั้งป่ะ อือ สองครั้งแล้วก็คูแล้วก็ค่อยคูณห้ารอบหนึ่ง เอ้ย เฮ้ย เฮ้ เฮ้ย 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 เอาว่ะ เอาว่ะ เฮ้ย ออกเฉยเลย ครั้งก่อนนะ ผมสุ่มครั้งเดียวไปประมาณกี่รอบวะนั่น หลายรอบอะ แต่ไม่ออกนะ ครั้งนี้สึกออกนะ เฮ้ย โอเคเลย โอเคเลย โอเค โอเค ได้ได้ได้ งั้นเดี๋ยวผมจะจบด้วยคูณห้าแล้วกันเนาะ เอาให้จบแบบสวยๆหน่อยก็ ขอแบบสวยๆหน่อยนะ ไป รอบสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม อือ โอ้โห นึกว่าจะ โอ้โห เฮีย อือ โอ้โห เฮ้ย คือมัน มันมาให้ลุ้นอะ มันมาด้านซ้ายๆให้ลุ้นนะเนี่ย โอ้โห แต่ไม่ออก แต่ไม่ออก ไหนดูซิ คือ อัลติเมท อะได้แน่นอนละ เหลือ รูทเคท โอ้ คือตอนเนี้ยขาดอีกหกชิ้นเพื่อจะเอาขั้นสุดท้าย อืม คิดหนักเลยกู คิดหนักเลย เอาก็เอาวะ ได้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  พรุ่งนี้วันสุดท้ายใช่ป่าวะ ใช่ พรุ่งนี้วันสุดท้าย ต้อง ต้องได้อะ บอกเลยว่าต้องได้ ต้องได้ให้ตันฮะ บอกเลย ตันแน่นอนบอกเลยฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วเจอกันฮะ กับ level เจ็ดนะฮะ ต้องได้ บอกเลยว่าต้องได้ ผมไม่ยอมฮะ มาถึงขนาดนี้แล้วคือยังไงก็ต้องอัดให้ตันอ่ะ ก็นะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วครั้งหน้า เจอกันแน่ฮะ กับ level เจ็ดนะฮะ บอกเลยฮะว่าต้องได้ คือแบบต้องได้แน่นอน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะ แล้วเจอกันใหม่ครับ